สวัสดีครับเพื่อนๆผมเฟิร์สช่อง First Step TV ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับความรู้สึกหลังจากที่ใช้ ตัว iphone 15 ตัวธรรมดาตัวนี้นะครับมาประมาณ 5 เดือนเข้าเดือนที่ 6 แล้วนะฮะ ว่าหลังจากที่ใช้ ตัวของ Android มาประมาณ 15 ปีเนี่ยแล้วเปลี่ยนมาใช้ตัวของ iOS เนี่ยเรารู้สึกไงบ้างเราปรับตัวยังไงบ้างหลังจาก ที่ใช้ Android มานานมากๆต้องเล่าเท้าความก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ มือถือเนี่ย เจ้าตัว Poco M3 Pro เนี่ยเป็นตัวหลัก มาก่อนเลยนะฮะ หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนอยากได้มือถือที่มีกล้องที่ดีขึ้นก็เลย สนใจเจ้าตัว Samsung ครับ 21 FE นะครับแต่ว่าหลังจากที่ใช้มาสักแป๊บหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ พบได้ก็คือมันใช้ตัว Snap ครับ Snapdragon 888 ซึ่ง มีปัญหาเรื่อง ความร้อนมากๆเลย ก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับมัน ก็เลยเปลี่ยนนะครับหามือถือที่มันดีขึ้นในเรื่องของกล้องดีขึ้นในเรื่องของแบตเตอรี่และการจัดการความร้อนมันก็เลยมาจบที่ตัวของ iPhone นั่นเองครับผมซึ่งสเปคเนี่ยคนก็ไปหาอ่านกันได้อยู่แล้วนะฮะวันนี้จะมาพูดเรื่องความรู้สึกหลังจากการใช้งานมากกว่า ซึ่ง โอเคผมใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็รู้สึกว่า มันดีนะ ในความรู้สึกหลังจากที่ใช้มาสัก6 เดือนแต่แรกๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกไม่ชินในเรื่องของปุ่มแบ็ค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมแบตเตอรี่ผมยัง100อยู่นะฮะใช้ตั้งแต่มกรานะฮะ สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างที่หนึ่งนะก็คือปุ่ม back คือ ถ้าเป็น Android อ่ะปุ่ม back เราจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหม แต่เนี่ยปุ่ม back อ่ะ มันไปทั่วแอปหมดเลยเว้ย คือเนี่ยต้องกดจะออกต้องกดขวาบนต้องลงมาซ้ายล่างซึ่งแบบ มันลำบากมากถ้าเป็น Android Gesture เราปัดปุ๊บ จากมุมเครื่องเนี่ยปุ๊บออกมาเนี่ยปุ๊บมันคือมันจบเลยแต่เนี่ยคือว่า มันค่อนข้างที่จะจุกจิกมากครับในการใช้งานเราไม่สามารถปัดซ้าย ปัดขวาเพื่อปิดแอปได้ต้องเลื่อนขึ้น ต้องเลื่อนขึ้นเท่านั้นนะเลื่อนขึ้นเพื่อโอเคเพื่อคุณจะได้เคลียร์แอปออกซึ่งมันเป็นอะไรที่ ลำบากมากๆแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเลยว่า ทำไมเขาถึงไม่เพิ่มตัวของ gesture เข้ามานะฮะในการที่ใช้งานในการ back ในการกลับอะไรต่างๆให้รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนี่เป็นแบบเป็น สิ่งที่ผมรู้สึกว่า ไม่ถนัดที่สุดเลยในการใช้ iOS แล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว่า ไม่ชอบถัดมานะครับผมก็เรื่องของการ control volume เสียง คือ iOS อ่ะมัน control เสียงอ่ะมัน control จากตรงนี้ปื๊ดปื๊ดใช่ไหมแต่มันจะ control ได้คือ overall เสียงที่เป็น รวมทั้งหมด ซึ่งเป็นแบบเป็นเสียงแบบ master ทั้งหมดอะครับ ไม่สามารถ control เฉพาะ แอปพลิเคชัน YouTube แอปพลิเคชัน TikTok แอปพลิเคชัน Messenger อะไรแบบนี้ได้ คือมันจะแบบ overall ทั้งหมดเลย ซึ่งเวลาผม โทรศัพท์อย่างเงี้ย ผมอยากจะดู TikTok ไปด้วย ซึ่งแบบบางทีแบบเสียงคู่สนทนาก็จะดังมาก อยากจะลดเฉพาะเสียงคู่สนทนาลง แล้วเอา TikTok ดังเท่าเดิม มันทำไม่ได้ครับ ซึ่ง ถ้าเป็นตัวของ Android มันจะทำได้ กล้องนี่คือแบบ the best เลย นะครับ คือที่ผมหาผมอยากจะหามือถือที่เล็กกระทัดรัดและพกพาง่าย แล้วก็สามารถใช้ถ่ายรูปได้สวย แบตเตอรี่ดี แบตอึด สามารถใช้งานได้ไว้ใจได้ ก็เลยมองมาที่ ตัวของ iPhone นั่นเอง ซึ่งข้อดีของเขาคือเรื่องกล้องครับ เนี่ย คือกล้องเขาดีมากในการใช้งานอะไรต่างๆ มันไว้ใจได้หมดเลยนะฮะ อีกแอปหนึ่งที่ชอบใช้ก็จะเป็นตัวของ Blackmagic Design นะฮะ อย่างตัวเนี้ยมันจะ control เรื่องของ ISO แยกได้นะฮะว่าจะเอามืดเอาสว่าง ยังไงนะฮะ Shutter Speed สามารถแบบควบคุมได้ว่าคุณจะเอา มืดเท่าไหร่ สว่างเท่าไหร่ นะครับ ในเรื่องของไมโครโฟนสามารถเลือกได้ คุณสามารถเข้ามาที่ Custom แล้วคุณก็เลือกจะใช้ไมค์แยกใช้ไมค์อะไรได้ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทุกส่วนของแอปพลิเคชัน ในเรื่องของการ Customize อะไรต่างๆ ความลื่นไหลในการใช้งาน ดีมากๆเลยฮะ มันลื่นไหล แบบดีสุดๆเลยอะอะไรตรงนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของ iPhone เนี่ยเป็นจุดเด่น ก็คือเรื่องของการ Customize Optimize นะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเป็นสิ่งที่ ไม่เจอในตัวของ Android นะครับ ในการแบบเราเพิ่มลดความสว่างได้ เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบดี ดีมากๆเลยในการแบบเพิ่มลดได้แบบนี้นะฮะ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ ความสามารถนะครับ ของเขาที่ค่อนข้างที่จะดี ในการ Customize ในการควบคุมอะไรต่างๆ น้ำหนักกระทัดรัดได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือนั่นแหละฮะ การที่ปุ่ม back อยู่ในจุดต่างๆ คือมันอยู่ทั่วจอหมดซ้ายบนขวาบนนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวของ Android อะปุ่มมันจะอยู่ ซ้ายล่างปัดออกจึ๊ด นี่คือสิ่งที่แบบ Android มันง่ายอะ แล้วก็จะมีในเรื่องของผมปกติผมจะใช้มือถือเป็นรีโมทแอร์ มันจะมีอินฟราเรด อันนี้ผมก็ต้องไปซื้อตัวเจ้า อินฟราเรดที่เป็น IR Remote มาใช้กับตัวของ iPhone แทน ซึ่งมันก็จะลำบากนิดนึง แต่มันก็ใช้ได้นะฮะ ผมใช้เป็นตัวนี้ แบบนี้ นะฮะ ที่ใช้ จะเป็นกลมๆ เนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ในการเปิดปิดแอร์ได้จากมือถือ ซึ่งมันก็ ดีไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ เปิดขึ้นมาเป็น Smart Life นะครับ เราก็เลือกได้ว่าเป็นแอร์ของเรา เราต้องการจะเปิดแล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะ อันนี้คือ control ได้จากทั่วโลกเลยนะฮะ เนี่ยปึ๊บเราก็เปิดลดเพิ่มลดองศาได้จาก ตรงนี้เลยนะฮะซึ่งก็ ถือว่าเอามาทดแทนอะไรต่างๆที่มันขาดหายไป ได้ iPhone มันก็มีข้อดีของมันนะ ในเรื่องของกล้องในเรื่องของอะไรต่างๆ ก็ ยังต้อง ปรับตัวกันต่อไปนะครับ หลังจากที่ ใช้ Android มานาน สิ่งที่ขัดใจในตัวของ iPhone ก็จะมีเรื่องของการ รับ Wi-Fi ก็คือมันไม่สามารถที่จะสแกน ย่านของ Wi-Fi ได้นะฮะ อย่างผมเวลาผมใช้ผมจะมีแอปหนึ่งที่ไว้ดู คลื่นความถี่ของ Wi-Fi นะครับ เป็นแอปเนี้ยนะฮะ ไว้ดูว่า Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยคลื่นความถี่เท่าไหร่ ซึ่งแบบ iPhone มัน ไม่ปลดล็อกฟังก์ชันตรงเนี้ย มันไม่สามารถสแกนคลื่นความถี่ ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบแย่มาก คือหลังจากคนที่เคยใช้แบบ full function มาแล้วพอมา ถูก ย่อลดให้เหลือเท่านี้เหมือนอยู่ในคุก เหมือนโดนขังคุกอะความรู้สึกมันจะค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึง แต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ เป็นมือถือที่ดีไหม ดี เป็นมือถือที่แบตอึดไหม อึด ถ้า ผมหามือถือก็จะมองประมาณเนี้ย มือถือที่ จอสวย กล้องดี ใช้งานแบตเตอรี่อึด ไม่ร้อน สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะ ไว้ใจได้ทุกๆอย่าง ซึ่งผมว่า iPhone มันค่อนข้างเป็นมือถือที่ครบเครื่องที่สุดละสำหรับ ตัวเนี้ยเท่าที่ผมมอง กับอีกตัวหนึ่งที่ผมมองก็จะเป็นตัว S23 S23 ธรรมดาเนี่ย ที่เป็นตัวของ Snap 8 Gen 2 ตัวนี้ก็เป็น 8 Gen 2 ที่ดีมากๆนะ เพราะว่า เป็น รุ่นสุดท้ายที่ มีชิป Snap ในรุ่นเริ่มต้นของ samsung ถึงแม้กล้องเขาจะเป็นรุ่นเก่าจากตัว S22 ก็เถอะ แต่ผมมองว่า ชิปเนี่ยก็ยังน่าสนใจในราคาประมาณ 15,000 ก็เป็นมือถือที่ดีตัวหนึ่ง ในราคา 15,000 หรือหาได้สัก 12,000 16,000 ตัว 256 อะไรแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ยังเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องตัวหนึ่ง ก็คือหาตัวจับยากที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับ iPhone 15 ก็ เป็นประมาณนี้ครับ มาบ่นให้ฟังในเรื่องของการใช้งานเจ้าตัว iPhone 15 เครื่องนี้ ผมยังเซ็งเรื่องการลด volume เสียงอยู่เนี่ย รู้สึกว่าอยากไป S23 อยู่ แต่ก็เป็นมือถือที่ดีเครื่องนึง ก็ ใช้กันไปฮะ ก็มานี้ครับสำหรับนี้ผมเฟิร์สช่อง First Step TV ตอนนี้ เหลือประมาณ ราคาประมาณ 25,000 แล้วสำหรับ iPhone 15 ตัวเริ่มต้นตัว 128 ราคาถือว่าลงมาเยอะมาก ผมซื้อแต่มกรามัน อยู่ที่ประมาณ 30,000 ลงมาประมาณ 5,000 เลยสำหรับ รุ่นนี้ ก็ถ้าใครจะ จับจองซื้อหา ผมว่าตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับ iPhone 15 ก็สำหรับนี้ผมเฟิร์สช่อง First Step TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ